จ้า
เป็นจั่งใด อากาศ
โอ้ย หนาวคักไอ้ตายเอ้ย
แม่นบ่
แม่น ลมคัก
จ้ะ เอา มื้อสันวันดีตั๊ว มื้อนี้วันที่ 16 แล้ว มื้ออื่นมื้อเฮงมื้อปังแล้ว
แม่น เออ ไอ้ตาย มื้อวานข่อยไปซื้อเลข 350 ไว้ แล้วก็ 7227 ไว้ แบบว่าเพิ่นว่าถ้าซื้อก่อนหวยออก มันสิได้ราคาเต็มนะ ข้อยก็เลยไปลงไว้
จ้า
เมื่อคืนฝันแหม
จ้า
ฝันเกี่ยวกับเด็กน้อยนี่แหละ เด็กน้อยมาหาข่อยนี่แหละ ข่อยก็จำเนื้อหาบ่ค่อยได้หลาย แล้วก็ข่อยก็ได้ขายของดีพร้อมดิ
ในความฝันน่ะ
แม่น คือมันสิมีหนึ่งอีก 14 สิมาหลอกมาหลอนข่อยอีก แต่ข่อยว่าข่อยสิบ่ตีเป็นเลข ข่อยว่าข่อยได้โชคแล้วจั่งซี้นะ
คือว่าซื้อมาไว้แล้วนี่ คิดว่าเข้าแล้วล่ะเลข ฝันเห็นเด็กน้อยนี่
แม่น ข่อยไปลงกับเพิ่นไว้แล้ว
350 กับ 72 แค่นั้น
30 มันก็ไคเนาะ
จ้า แล้วแม่โพนทองเพิ่นฝันหยังแน่นี่ เว้าสู่ฟังแน่
อันนั้น มื้อวานพ้อกันขายของดีก็เลยบ่ได้ถามว่าฝันจั่งใด แต่ลาวว่าลาวได้ 35 3553 ตัวเดียวพะนะ
จ้า
บัดนี้ข่อยก็เลยว่า อุ้ย หนูก็ฝันได้ 350 มันมาคือกันแท้ อันนี้ก็เลยว่าจั่งซี้นะ
มันตรงกันกับมันนี่เลยตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เว้าเนื้อหา เพิ่นบอกแต่เลขมาซื่อๆ
แม่นบ่ได้เว้ากัน บ่ได้คุยกัน แบบว่าแม่ฝันไปแม่ เลยว่าห้องแบบว่ามันล็อกบ่ไกลกันปานใด เลยว่าได้แล้วดิลูก ได้ 3553 พะนะ ก็เลยแบบบ่ได้ไปถามสออีก ก็ข่อยก็ขายของดีมื้อวานนี้ ก็เลยบ่ได้มีเวลาไปสอกันจั่งซี้นะ ว่าฝันแนวใดจั่งใดจั่งซี้นะ
สิตัดเล่นบ่นี่เจ้า 350 เนี่ย
เอฟซีอยากตัด ตัดโลด แต่ว่าข่อยสิ นี่แหละ หลักเดียวแหละ งบน้อยเนาะ สำหรับคนงบน้อย
แม่นอยู่ดอก
50 กับ 72 เท่านั้น ถ้าถืกก็ถืก บ่ถืกก็แล้วไป
แม่นอยู่เนาะ คันซั้นมันสิบ่ฟื้น เล่นให้มีสติ
แม่น แต่ว่าถ้าเพิ่นมักก็ซื้อโลด 35 53 หาเทื่อมันมาของเพิ่นแม่นล่ะบ่ล่ะ
จ้ะ
มันก็ตรงกับของข่อยนำจั่งซี้นะ
แม่น อันนี้เพิ่นเอามาเป็นแนวทางซื่อๆ เด้อ
แม่น เป็นแนวทาง แล้วแต่ดวงไผดวงมันดอก
เอ้า ถ้าฝันว่าเห็นเด็กน้อยนี่ มันก็สิบ่เข้ากับสูตรหวยแฟนอยู่บ่ 7 รอง 1 วิ่ง
แม่น ก็จั่งว่าอยู่ ข้อยว่าหนึ่งมันสิมาอีกอยู่ติ ตอนนี้ข้อยกำลังงัดกับหนึ่งดิ ข่อยผู้เดียวดิ เฉพาะข่อยผู้เดียว <laughs> ส่วนโตข่อยผู้เดียว ข่อยว่ามันมาเรียงกันหลายงวดแล้ว มันน่าจะบ่แม่นหนึ่งนะ มันน่าสิ เป็นตัวอื่นคือสิมีสี่ ฝันเกี่ยวเห็นเด็กน้อยเฮ็ดจั่งใดก็บ่รู้ล่ะ
แต่ทุกครั้งที่ฝันเห็นเด็กน้อยสามงวดติดแล้วเด้ หนึ่งมาทุกงวด เห็นบ่
แม่นหนึ่งมา
จำได้บ่
หนึ่งมา
งวดนี้มันจั่งใดนี่ มาอีกแล้วติบักหนึ่งนี่ เลขวิ่งแฟนเจ้า 7 รอง 1 เพิ่นก็ยังจับตาเด้อ
7 รอง 1
คือมันสิมานำกัน 7117 อันนี้ก็บ่แน่
ย่านกอดคอกันก็บ่รู้คือกันแหละ
แต่ว่าเฮาก็เป็นแนวทางเนาะ เลขความฝันกับเลขวิ่งเพิ่น ผู้ใดมีแม่นๆ มาจับใส่เลขวิ่งเพิ่นเอาโลดเนาะ
แต่ตอนนี้ใจข่อย มันสิมาบ่บุบัก 50 แต่ใจข่อยว่าสิรูดหลักร้อยแหม สิลองเบิ่งจักตัวละ 20 บาท 050
จ้า
อัน 150 250 ไปฮอด 9 จั่งซี้แหม ข่อยว่าสิลองรูดเบิ่งหาเทื่อมันเข้า
แต่ว่า สิเอา 50 นี่เป็นหลักคือเลขท้ายแม่นบ่
แม่น แม่น เออ
แสดงว่ามัก
สามตัวข่อยว่า เออ ข่อยว่าสิลองเฮ็ดจั่งซี้เบิ่ง 20 บาทก็ได้เป็นเงินอยู่เดะ ถ้ามันออกว่า
อ้าว
แต่ว่าเฮาหนักไว้ เฮาหนักไว้แล้ว 350 ของอีบ่จั่งซี้นะ
จ้า บ่แน่เด้เนาะ แต่ว่าก็นั่นล่ะ คือว่านั่นล่ะ 350 นี่ สิแจ้งตำรวจมาจับอยู่บ้านเลขที่ก็
แม่น
กันไว้แน่ 19 นี่ 19 คือ 6 เงิน 16 นี่ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน ก็ลองพิจารณาเบิ่งแน่ แต่เว้าสู่ฟังเนาะ
แม่น
แต่ว่าถ้าผู้ทุนน้อยก็นำไปโลด 350 5005 7227 แค่นี้ล่ะ ก็ถือว่าฝันดี
ถ้ามื้อคืน
จ้า
มื้อวานนั้นลงเลขไว้ก็ฝันเห็นเด็กน้อยนี่แหละ ฝันเห็นเด็กน้อยมาหา มาพัวพันมาเล่นนำนี่แหละ ข้อยก็จำเนื้อหาบ่ได้หลาย แล้วก็ข้อยว่าข้อยได้ไปขายของ ก็ขายดีในความฝันน่ะ
เลขซื้อไว้เข้าแล้ว
ข้อยก็เลยว่าบ่ตีดอก สิหมดเงินหลายจั่งซี้นะ แต่เอฟซีถ้ามาก็ต่อย 14 ไว้แน่ ให้มันติดหนึ่งซะ เอ้า เนาะ
เลข
เฮาก็บ่รู้ดอกสิมาบ่มา มันสิมาอีกอยู่ติหนึ่งนี่
จับตาที่
คักคัก
จับตาที่ติดหนึ่งไว้เนาะ เลขติดหนึ่งนี่ จับตาไว้ดีๆ เพราะว่าฝันเห็นเด็กน้อยนี่ หนึ่งสิมาตลอดเนาะ
แม่น เออ ตื่นเช้ามา โอ๊ย เพราะว่าฝันเห็นเด็กน้อยอีกแล้ว เด็กน้อยมาหาพะนะ เลขเฮาเข้า มันสิเป็นแนวใดจั่งซี้นะ เมื่อวานไปซื้อเลขไว้
แต่ว่าก็ติดหนึ่งไว้ก็มีแต่ 19 กับ 16 ส่วนตัว ที่ว่าบ้านเลขที่นี่ ส่วนตัว เนาะ แต่ว่าตีไปหลายตัวก็สิว่าหลายตัวเนาะ
สิหมดหลาย
แม่น
แต่ผู้ฝันนี่สิยืนยันคือ 350 กับ 2772
แค่นั้น
ถืกก็ได้เงิน บ่ถืกก็แล้วไป ก็เสียให้เขา
แม่น
แต่ว่าถ้าเอฟซีมากันลองเบิ่งเอา ถ้าทุนหลายจั่งซี้นะ อันนี้เฮาทุนน้อยเนาะ แม่น เฮาก็ยืนยันโตนี้ของเฮานี่นะ
แม่น พิจารณาเบิ่งเนาะ เอาตามนี้ค่ะ มันสิบ่นั่นหลาย
สิลองรูดอยู่ว่า 50 150 อิหยังไปฮอดหลักเก้าแหละ
จ้ะ
จักตัวละ 20 บาท ลองเบิ่งกันนะ มันสิเป็นเงินเท่าใด
จ้ะ พิจารณาเบิ่งเนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักเลขแม่โพนทองก็ 5335 ชุดเดียว เม็ดเดียว
5335 เม็ดเดียวของเรา
จ้ะ โอ้
มันก็มาตรงกับของเฮา 350 น่ะ ตัดเลนเอาเด้อ เอฟซีเอ้ย ก็บ่รู้คือกันน่ะ
แม่นอยู่ ก็เป็นความฝันเนาะ แค่ความฝัน แล้วก็เลขวิ่งก็เป็นสูตรหวยคำนวณของเพิ่นเนาะ ที่มันเดินดี
เด่น 7 รอง 1
จ้ะ ก็พิจารณาเบิ่ง ก็หยิบยกมาเว้าสู่กันฟังซื่อๆ เนาะ สำหรับคนมักเลขเนาะจ้ะ
แม่น เลขซื้อคือเก่า ซื้อบ่ซื้อก็ซื้อ ซื้อน้อยซื้อหลายแค่นั้นแหละ ซื้อคือ
พอปานกันเนาะ นั่นล่ะ ความฝันแม่โพนทองก็มีแค่นั้น เพิ่นบอกแต่เลขมาเนาะ เอฟซีก็ถามมาอยู่
3553 ของแม่โพนทอง ฝันได้ส่ำนั้น
จ้ะ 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 เอาจังใดก็ให้เฮงปังๆ เด้อ มื้ออื่นให้ได้เฮเด้อ ให้ได้ว่ามีโชคมีหมาน จ้ะ จ้ะ เอา รวยๆ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะ ให้ฟังเด้อค่ะ สำหรับตัวเลขแม่โพนทองเนาะค่ะ ที่เพิ่นฝัน เอฟซีถามมา กะนั่นล่ะค่ะ ทางเอฟซีร้อยเอ็ดเพิ่นไปถามให้แล้วเด้อ เพิ่นได้มาตัวเดียวเม็ดเดียวคือ 3553 แต่เพิ่นบ่ได้เว้าความฝันสู่ฟังจ้ะ แต่เลขเอฟซีแม่ร้อยเอ็ดยังย้ำตัวเดิมคือ 350 แล้วก็ 72 ค่ะ ก็คือเก่าน่ะค่ะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ พี่น้องจ้า โค้งสุดท้ายจ้ะ แต่ว่าที่เพิ่นเว้าความฝันสู่ฟังที่เพิ่นได้มาต่องวดนี่จ้ะ 350 นี่คือเพิ่นฝันว่ามีคนไปบ้านเพิ่น แล้วเฮ็ดแนวบ่ดีจั่งซี้ เพิ่นเลยว่า อย่ามาเฮ็ดจั่งซี้เด้อ เพิ่นสิแจ้งตำรวจจับ จ่ายค่าปรับมาคือ 350 จ้ะ แล้วก็บ้านเลขที่เพิ่น 19 แต่เลขชอบส่วนตัวเพิ่น 72 อันนี้คือต่องวด สำหรับเลขวิ่งแม่นๆ แฟนเพิ่นก็คือ 7 รอง 1 เพิ่นเน้นไปที่ 7 เอาพี่น้องคะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วจ้ะ สำหรับตัวเลขแม่โพนทองกับเอฟซีถามมาก็ตามให้แล้วคือ 3553 มันชนกันกับความฝันของเอฟซีคนร้อยเอ็ดคือ 350 ท่านตัดเล่น ผู้ใดอยากตัดเล่นก็ตัดจ้ะ เพิ่นก็เว้าสู่ฟังในคลิปนั้นค่ะ ฟังให้จบก็แล้วกันเนาะค่ะ เห็นคลิปนี้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อค่ะ อันนี้เป็นความฝันจ้า เอาคลิปนี้ไปแล้วจ้ะ รวยๆ ปังๆ สวัสดีจ้า